เออขี้สูบบ่
เออขี้ชูบ
ขายเท่าไหร่นี่นะ
กับสาวพัน
ฮะ
กับสาวพัน
กำหนึ่งสามพัน
นั่นแหละ
เออเอาเอากำหนึ่ง ปลาแก้วเนาะ เออขายกองก็เลยนี่
ออกสิบพัน
กองสิบพันเป็นเป็นชิ้นหมูป่าเนาะนี่เนาะ ชิ้นหมูชิ้นหมู
เอ้ย
พูดจะพันเออพูดสามพันนะ
มาถามมาแล้วแต่เช้า
จะเป็น จะเป็นป่าธรรมชาตินะ อ่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ตลาดเช้าเมืองเซโปนนี่มือหนึ่งเด้อ ตอนนี้บ่าว Syhome มาอยู่ที่เมืองเซโปนนะ อ่ากลับมาแต่ชายแดน ก็เลยเอาภาพบรรยากาศตลาดเช้าเซโปนมาให้ทุกคนได้เบิ่งเวลาตอนนี้ก็หกโมงปลายๆทุกคน ก็เป็นเวลาที่ชาวบ้าน อ่า เซโปนเฮากำลังลงตลาดซื้อของอยู่ของกิน โอ้โถปลาปลาใน กองกองจักพันนะนี่
แห้งลืมนานลืมลั่งเลยเด้อ ที่จะเว้าคอยคอยให้หูหนวก บ่ได้หายได้เว้าดังๆโลด
อืมกองละสิบพันกองละสิบพันสิบพันกีบเด้อ
อันนั้นได้สปลาปลาปลาอันเนี้ย
อันนี้ปลากดเนาะ
ปลาดุก ปลาดุก <laughs> อีกแล้วเหรอ
บ่แม่นปลาดุกนะปลากดอันนี้
โตเท่าไหร่นะ
ตัวจะพันอันนี้
ห้าสิบ
ตัวห้าสิบพัน
นั่นแหละ
นุ้ย ตัวหนึ่งห้าสิบพันกีบเลย
ของดีมีแซ่บ
อ๋ออันนี้จะเป็นผักสะแงงหน้าบ้านเฮาแกงหม้อแกงหม้อไม้ได้เนี่ย มีเป็ดมีไก่ขาย โอ้เป็ดเนาะ จะเป็นไก่ ขายตัวจะพันไก่เนี่ย ตัวจะพันไก่
โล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 แปดสิบ
ขายไปโลโอ้โลหนึ่งเป็ดโลหนึ่งแปดสิบพันกีบนะทุกคน ขายเป็นโล
ทำได้สมมติ เขาขายสองโตสามโตกะบ่ว่าแบบบ่ได้ขายจากดีของว่ากัน
อ๋อหน่อไม้มาแล้วยามเนี่ย
จังหวัดหั่นนะ สี่หมัดบอก เอาห้าพันก็ได้ไปเอาขายสามหมัดห้า
กินบากระถิน ผักสะแงงลายผักสะแงงเหมาะกับการแกงหน่อไม้นี่ มื้อนี้บ่ Syhome ลงมาตลาดสีสวยๆได้หน่อยนึงภาพบรรยากาศกะคนก็มีหลายไปเลย บางมื้อก็หลายนะ
ซื้อนอกประเทศเอ็นยัง
<laughs>
เออจ้อยฮะ ข้อนี่แหละชื่อแล้ว เออ เป็นยังมาไปเห็นเหือจ้อยฮะ ก็มีเอ็นนั้นเพื่อเอ็นเดี๋ยวก็อาศัยบางงำใหญ่อ่ะ
ตลาดเซโปนนี่เขาเจ้าจะขาย ขายอาหารตามฤดูกาลจะเป็นเห็ดนี่ตัวนี้เห็ดตาบนี่
เออ
เออ
ใครจ้อย
เห็ดตาบเหมาะเนาะ
มันละบักใหญ่อ่ะ
เออผู้คนก็เอิ้นเห็ดปวก
พวกน้ำฝน
เออเห็ดปวกน้ำฝน
เออกระตาบเพื่อนนั่นแหละแต่มันตาบน้อย น้ำพัก
เออขี้สูบบ่
เออขี้ชูบ
ขายเท่าไหร่นี่นะ
กับสาวพัน
ฮะ
กับสาวพัน
กับหนึ่งสามพันเออเอาเอากับหนึ่ง เอาไปช่วยจุป่านะใช่ไหม
แซ่บได้น้ำพักอันนี้นะ น้ำพักน้ำพัก
อ่าสาวพันกีบนะทุกคน โดยขอบเจอ จุดประสงค์หลักๆก็คือจะได้น้ำพักนี่แหละ เพราะว่า มีเป้าหมายสิไปนอนป่าแหละ สิเอาไปเฮ็ดแจ่วน้ำพักกินอยู่ป่านะ ปลาดุก
ลาย เอาตึมอ่ะ
สิสิสิงินเด้อเนี่ยสิงินเนี่ย
เชิกค่ะ
เสื้องิน โอ้เสื้องินห้าพัน
ถ่ายว่า ชื่อชอยค่ะ
วาย นี่ อันนี้ภาษาบรูเอิ้นอาบัง
บ้านหนัง
เอออาบังอาบังอะไรปะเนาะ
ได้ได้นะไทยหูได้ดอกมาซื้อให้นะกว่า นั่นนี่จะเอ้ย
สิสิงินเนี่ย
มันจิตเงี้ยน่ะ
จิตงิน เอออะไอ้ไอ้โมตุยนะ เอาหน่อไม้ไปกินก่อนทุกคนนะ
ขอบใจหลาย
โดยโดยอาบังอะไรอาบังอะไรนี่คือคือหน่อไม้ไหล
ๆไม่เจ้าไม่นึกบางอะไร
ฮะ โอ้ <laughs> แปะอะไรโมตุยนะ <laughs> ทำสิกินนะ อ่าอันนี้มันก็เป็นมะเพ็ดตามฤดูกาล
ยังที่นึง
อันนี้จะเป็นมะเพ็ดต้นปลอดสารพิษ
อ้าวเป็นเจ้าช่วยเลย
ประเดะประเดะบ้านเฮา โอ้ หาที่เข้าอันนี้ มาแล้วหมอกนะ เจ็ดสิบ <laughs> เจ็ดสิบพันนะเจ็ดเจ็ดสิบพันกีบเออเฮาซื้อหมดทุกคนมันก็มีมี
ซื้อซื้อมาเลยก็ได้
<laughs> กะ อาหาร ตามฤดูกาลทุกคนเลย ทุกมีพืชผักต่างๆ เป็นหัวข่าหัวขิงมีเมิด
แม่บอกไงทางอันนี้โพดเห็น เอาหน่อย มันไปหาไอ้ตาบบอก ดอกนึงก็ไม่ได้ไอ้ตาบ เออไปหาไอ้ตาบ
หนึ่งพอดีเลย
หาไอ้ตาบแล้ว ได้ตอน
เป็นนั่นนี่จะเป็นหัวอาหารป่าเออ เทเบอร์เทยูอาเทเบอร์มเทยูเทเบอร์อาเทเบอร์เท วิดีโอนี้กับกับชิมิมี่เพื่อหลายทุกคน พาทุกคนย่างรอตลาดยามเช้าๆนะเยอะทุกคนได้เบิ่งว่าเขาเจ้าขายไปเรื่อยตามฤดูกาล อาหารสุก
ซื้อซอยอาหารชุบนี่
อาหารอาหารสำเร็จรูปนี่ซื้อข้าวกับอันนี้ก็เรียบร้อยเลยกินได้เลย
เอาดูนี่นะก้อยปลาก็มี
โอ้ย นั่งห้องนี่ <laughs> ฮะ
ยอมชาแนลนี่ก็ได้นะนี่
เออมาตลาดเลย ว่านนี่ โอ้มาตองนี่เหมาะเหมาะในการตับ
โอ้ย ยังอยู่มาเคอหน่อยนะ
ถุงไปเลยในปลาแห้งบ่นี่นะ
เออ ฮะ
ปลาแห้งบ่ไปเลย
ปลาแห้งเพิ่นกระบอก
เอ
<laughs>
อกระบอง
เออดังไฟ
กระบองดังไฟตะกี้เนาะ
เออข่าวเสื้อถงเขาไม่ได้ห่อจะเนี้ย
อืม แต่เก้าเสือเสือนห่อเบอร์เสือเบอร์ตอง
เออห่อเสื้อเบอร์นะ เบอร์หางกวาง
ขายถุงเท่าเลยนี่
ถุงสิบพัน
โอ้ยังมีกระบอกนะทุกคนนะ
อืม
<laughs> กระบองแบบโบราณ
ดังไผ่อันเขาเช่นตอกกะลุก
เออ
เออ
เออหยิบเอาหน่อยนึงแล้วค่ะจูดเออ
สบายไปอ้อยฟืนอ้อยไฟดังไฟง่ายนี่
ดังไฟง่ายเอาหยิบเอาหน่อยหนึ่งกระจูดได้
เออ อันตะกี้นี่ไซกระบองเป็น เป็นอันแสงสว่างในยามค่ำคืนนะอันนี้เพิ่นเอามาขายเพื่อส่วนหลายก็เอาไปใช้ในการดังไฟแล้วล่ะ ผักกีหูด อ่าที่ตก ปลากระแตบ ปลาแก้วเนาะ เออขายกองก็เลยนี่
ออกสิบข้าง
กองสิบพันโอ้กอยคักเลยนี่ กอยดิบ โอ้เป็นเป็นชิ้นหมูป่าเนาะนี่เนาะ ชิ้นหมูชิ้นหมู
มักลำเลย
ชิ้นหมู
ได้ได้เลยมักลำเลย
มักให้หลังมันพอ
ตลาดเช้าเซปูนนี่ เป็นตลาดที่ว่าขายอาหารตามฤดูกาลถ้าว่าเพนเลย เยอะเลยก็มาหาเอาได้ส่วนหลักก็เป็นเป็นสัตว์ป่า เป็นปูเป็นปลาเป็นกระรอกกระแตก็มีนะ แต่เมื่อนี้มีค่อยเห็นหลายไปเลย พืชผักตามฤดูกาลทุกคนผักปลอดสารพิษนะ อืมขายปลา
มาซื้อซอย
อันนี้ปลากระทง
น้องซื้อซอยแน่
เออปลากระทงหลายเนาะ
ลายเอ้ย
เออปลาเซ่บางเฮงนี่บ่
เออเสเฮานี่แหละ
เออ
เขาอีอยากไปถามคนอื่นนะ
ขายไปเลยดิ
เอาเลย
เออ
เออ <laughs> เข้มแข็งเข้มแข็ง
เออ
นะ
เออ
ไปยังไงมายังไง
มาในนี้เลยเฮ้ยเลาะตลาดเขากัน
เออ
ขายปีโก้ให้พร้อม
บ่มาเอาของผู้เฒ่านั่นเมื่อ
เอาเมื่อเฮิรนบ้านนี่
เออเรามาส่งเรามาส่งไทยกระปุ่นเลย
ไอ้เยี่ยม คัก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  ซีโง่เผา
แล้วที่ให้แต่เช้ามันเรามีเรานะ
พูด
เดี๋ยวเอก
พูดจะพัดเออพูดชาวพันนะ
มาถามมันแล้วแต่เช้า
จะเป็น จะเป็นปลาธรรมชาตินะ เยอะได้ปลาตัวนี้จะเป็นปลาเล้ง ปลาเซโปนนี่หลายยามเช้า ส่วนหลักกับปลาธรรมชาติมาด้านนี้จะเป็นอาหารสุก นะ
มาแล้วเห็นแน่ ก็ว่าแม่เมื่อป้าแล้ว คือยังบ่เผาบ่ปิ้งบ่ ยังบ่ข้าวเหนียวบ่ เลย อ่ะไปแล้ว นั่นแหละสิคะ
อาหารสุก มีข้าวข้าวสุกก็มีนี่ นักท่องเที่ยวเริ่มมาฮอดแถวนี้ก็แวะซื้อได้นี่ตาเช้าๆเด้สวยๆเขาเจ้ากะมือเด้ สำหรับการย่างแล้วตลาดยามเช้าก็มีมีเพื่อหลายเลยทุกคนเด้อสำหรับทุกคนได้เบิ่งว่า ได้เห็นนั่นแหละก็จะให้ทุกคน ได้เบิ่งว่า อัปเดตใหม่นะจะให้ทุกคนได้เบิ่งว่าบรรยากาศยามเช้าที่ตลาดเซโปนนะมันเขาขายเพื่อได้นะ ก็เป็นวิดีโอสั้นๆเด้อคาดรายการ อ่าบัดนี้บ่สิหอมก็ขออำลาพาจากก็สิได้เดินทางไปเขตชนบท คิดว่าสิไปผาบังเจ๊กตูบอีกเทื่อนึงนะ ไปถ่ายทอดวิถีชีวิตฤดูนี้คือฤดูเสียหญ้าไห้ทุกคนเลย ก็ สิพาทุกคนไปเสียหญ้าไห้หรือไป ติดตามวิถีชีวิต อ่าของพี่น้องเผ่าบรูเฮาอีกเทื่อนึงเด้อทุกคนเด้อพบกันที่ผาบังเจ๊กตูบสำหรับวิดีโอนี้ไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย